สวัสดีครับ เมื่อนายกถูกโดดเดี่ยวถึงพันลี้ ทั้งตำแหน่งโต๊ะเก้าอี้ก็สิ้นหมาย เหมือนดังถูกสั่งเป็นและสั่งตาย สั่งสุดท้ายให้ลาออกหรือยุบวง อนาคตค่อนข้างชัดไม่ขัดเขิน เหงาสยามต้องเผชิญใช่เดินส่ง ถ้าวันใดท่านยอมถอยก้าวเท้าลง กล้ายุบวงก็ไม่เหงาเบาสบาย อายุวัยประสบการณ์ท่านยังน้อย วุฒิภาวะท่านหลุดบ่อยแบบใสๆ คนเฉลียอยู่รอบข้างท่านวางใจ คือสัญญาณอันตรายอยู่ใกล้ตัว วัยอายุต่างกันมันน่าคิด ถูกคือถูกผิดคือผิดต้องท่วนทั่ว ทั้งหัวงอกหัวดำล้วนน่ากลัว เหมือนเถาวัลย์พันรอบตัวปิดหูตา อนิจจาอนาคตเมืองสยาม ถ้าติดตามก็จะเห็นไม่เป็นท่า การเมืองไทยแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ในสภามีหน้าไหนที่ใสจริง มีแต่แกแต่ขุ่นมัว รัวริ้นและปิ้นปล้อน เหลี่ยมเล่ยอกย้อนแบบกลมกลิ้ง เกียรติศักดิ์ศรีจะแบกไว้ไม่ยอมทิ้ง พอจนแต้มก็จะวิ่งทิ้งยกลัง คนถึงคราวดราม่าท่านนายก จะสวรรค์หรือนายกก็สุดหวัง หลังคารั่ว ทัวร์ลงเต็มกำลัง จะรำพังดังหรือดับคอยรับมือ ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ชีวิตดีขึ้นได้ด้วยรู้จักขอบคุณ เรียนรู้เข้าใจ ยอมรับปรับตัว ใช้สตินำอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง รู้จักปล่อยวาง อาจเป็นคนธรรมดาบ้างนะครับ